ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยของนางสาวเบญจพร แฮดอินตอง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวเบญจพร แฮดอินตอง เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2540 ปัจจุบันอายุ 26 ปี ประวัติการศึกษา สำเร็จการศึกษา ชั้นประถมศึกษาและมัธยมศึกษา จากโรงเรียนบ้านนาตาสมสะอาด สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมตอนปลาย จากโรงเรียนสันติวิทยาสรรค์ จังหวัดเลย สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาการศึกษาประถมวัย ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 ณ โรงเรียนบ้านกุดละน้อยคีรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่ 2 เจ้าหน้าที่พัสดุ กลุ่มงานบริหารวิชาการ ครูเวรประจำวันจันทร์ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ผู้รับการประเมินมีการแสดงออกทางอารมณ์กริยา ท่าทางและสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะ ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการครู ตลอดจนปฏิบัติตามกฎหมาย การแสดงออกทางอารมณ์กริยา ท่าทางและการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน การแสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น การมีเจตคติเชิงบวกกับประเทศชาติ การปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ และการปฏิบัติตามกฎหมาย 2. คุณธรรมจริยธรรม ผู้รับการประเมินปฏิบัติตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมศาสนกิจของศาสนาอย่างสม่ำเสมอ เห็นความสำคัญของจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น วัฒนธรรมของชาติ มีจิตบริการและจิตสาธารณะ การปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัด การเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ การเห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริม สนับสนุน เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชน การเห็นความสำคัญเข้าร่วมส่งเสริมกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีของชาติ เช่นการเข้าแถวเคารพธงชาติ การมีจิตบริการและจิตสาธารณะ และการต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติ หรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวม 3 จรรยาบรรณวิชาชีพครู ผู้รับการประเมินมีการพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ การพัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง การมีวิสัยทัศน์ รู้และเข้าใจ สนใจติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการเศรษฐกิจสังคมการเมืองของไทยและนานาชาติในปัจจุบัน การไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง การมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียน การให้ความสำคัญต่อการเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง รักเมตตาเอาใจใส่ช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้บริการผู้เรียนด้วยความเสมอภาค การปฏิบัติตนเป็นที่ยอมรับของผู้เรียนผู้บริหาร เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครองและชุมชน การไม่ปฏิบัติตนที่ส่งผลเชิงลบต่อกายและใจของผู้เรียน การทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคี เกื้อกูลซึ่งกันและกัน การใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในการพัฒนาให้กับผู้เรียน โรงเรียน หรือชุมชนด้านใดด้านหนึ่ง การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมินนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน มีการนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมายอื่น การนำเอาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตของตนเอง เป็นแบบอย่างในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้กับภารกิจต่างๆ หรือการดำรงชีวิตของตนเอง 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมินเข้าสอนตรงเวลาและเต็มเวลามอบสิ่งที่ดีให้กับผู้เรียนด้วยความเสมอภาค ช่วยเหลือและส่งเสริมผู้เรียนให้ประสบความสำเร็จตามศักยภาพ ปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน การตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องรวมถึงสิ่งที่ดีให้กับผู้เรียน การสร้างความเสมอภาคเป็นธรรมกับผู้เรียนทุกคน การรู้จักให้อภัยปราศจากอคติ ช่วยเหลือส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนประสบความสำเร็จตามศักยภาพความสนใจหรือความตั้งใจ การเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหา สร้างสรรค์ ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน การทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน 6 จิตสำนึกรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้รับการประเมินมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ การมีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพครู การมุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ การประพฤติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ การปกป้องป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่เกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการใฝ่รู้ ค้นหาสร้างสรรค์ ถ่ายทอดปลูกฝังและเป็นแบบอย่างที่ดีของเพื่อนร่วมงานและสังคม องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1 การจัดการเรียนการสอน มีการนำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การเลือกใช้สื่อเทคโนโลยี และแหล่งการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวัดประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสม สอดคล้องกับตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ คุณภาพของผู้เรียน 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน มีการบริหารจัดการบรรยากาศที่ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ กระบวนการคิด ทักษะชีวิตและพัฒนาผู้เรียน การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือ มีการศึกษาและรวบรวมข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน การอบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม 3 การพัฒนาตนเอง มีการพัฒนาตนเองเพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม มีส่วนร่วมในชุมชน 4 การทำงานเป็นทีม มีการทำงานเป็นทีมร่วมมือร่วมใจกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อให้งานบรรลุสำเร็จตามเป้าหมายร่วมกัน งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา มีความรู้ความเข้าใจภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับการบริหารทั่วไป งานบริหารวิชาการ งานกิจการนักเรียน งานบริหารงบประมาณ งานบริหารทรัพยากรบุคคล และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเหมาะสม 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผู้รับการประเมินสามารถใช้ภาษาและเทคโนโลยีในการปฏิบัติงานตามหน้าที่และความรับผิดชอบ ขอขอบพระคุณ ท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินการปฏิบัติงานในครั้งนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆ ไป ขอขอบพระคุณค่ะ